สหกรณ์จังหวัดมหาสารคามนำเกษตรกรและคนรุ่นใหม่ดูงานในโครงการสร้างเครือข่ายลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร ศึกษาการทำเกษตรอินทรีย์และเกษตรระบบอัจฉริยะค่ะ ที่สวนเพียรธรรมบำรุงสุขเกษตรอินทรีย์หมู่ที่ 18 ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม นางดารณีแย้มศรีสุข รักษาราชการแทนสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามได้นำเกษตรกรจำนวน 154 คน ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ ในโครงสร้างเครือข่ายลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน สานต่ออาชีพการเกษตร ประจำปีงบประมาณ 2563 ซึ่งเป็นโครงการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ที่ต้องการให้ลูกหลานสมาชิกสหกรณ์หรือบุคคลทั่วไป ที่จากบ้านไปประกอบอาชีพในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัด กลับมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด พร้อมทั้งส่งเสริมการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการประกอบอาชีพและดำรงชีวิต ให้เกษตรกรได้มีอาชีพที่ยั่งยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ในการดำเนินโครงการดังกล่าวพบว่าผู้สมัครเข้าร่วมโครงการต้องการสนับสนุนความรู้ด้านการผลิตเทคโนโลยีและปัจจัยการผลิต โดยมีความสนใจพิเศษในเรื่องการเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ เกษตรสมัยใหม่ และพลังงานทดแทนสำหรับสวนเพียรธรรมบำรุงสุข เกษตรอินทรีย์เจ้าของสวนคือนายธีรสิทธิ์บำรุงบุญ อดีตหัวหน้าคนงานในโรงงานอุตสาหกรรม แต่ด้วยการปฏิบัติงานที่ต้องสัมผัสกับสารเคมีทำให้ร่างกายได้รับผลกระทบจากสารเคมี จึงได้ลาออกจากงาน ทิ้งเงินเดือนหลายหมื่นบาทกลับมาบ้านเกิด หันมาทำเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีการใช้สารเคมีใดๆ เพื่อเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยสำหรับตนเองครอบครัว และผู้บริโภคที่รักสุขภาพ นายธีรสิทธิ์บำรุงบุญ อดีต Young Smart Farmer จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งปัจจุบันเป็น smart farmer หรือเกษตรกรปราดเปรื่อง เป็นเกษตรกรตัวอย่างในการทำเกษตรอินทรีย์ โดยการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงยืน และสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม และได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในการอบรมให้ความรู้ที่จำเป็นในด้านการเกษตร รวมทั้งได้รับวัสดุอุปกรณ์และการติดตั้งระบบจ่ายน้ำอัจฉริยะ สั่งการโดยใช้โทรศัพท์มือถือ เพื่อเป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเกษตร ให้เกษตรกรและประชาชนที่สนใจได้ศึกษา